ไอ้ยขอบคุณนายมากจริงๆนะที่มาส่งฉันที่เกาะนี้เนี่ย
นายนี่มันโชคดีจังเลยนะได้ไปเที่ยวเกาะดีๆอย่างเงี้ย
ได้มาพักแบบชิวๆแล้วสินะ ส่วนเรื่องงานก็ ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เออ มาเช็คอินครับ ผมชื่อเซฟครับ มีรายชื่อหรือเปล่าครับ โอ้ห้องสวยใช้เล่นเลยนะเนี่ย
รีบหนีไปซะ
เวยเอ้ย แต่ว่าที่นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ ต้องมีทางขอความช่วยเหลือบ้างสิ ตู้เอกสารตรงนี้น่าจะมี ไม่มีเลย เวยเอ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยถ้าเข้ามาฉันฟาดแกแน่ บอกว่าอย่าเข้ามาไง